สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็รอลุงเสือคราดนาอยู่นะคะ กินข้าวเช้าเพิ่งอิ่มนะคะ ลุงเสือก็มาไถแต่เช้านะคะ เพราะว่าไถตะกร้ามันมันไถยากนะคะ ดินมัน ดินมันรัดมันแน่นนะคะ แล้วก็ต้องไถสองรอบนะคะกำลังคราดอยู่ ภาษาก็ นั่งรออยู่บนเถียงนะคะ รอลุงเสือคราดเสร็จก็จะลงไปดำนี่ หาปลามาเรียบร้อยนะคะ ปลาตาใต้เนาะมันเหลือเมื่อวานนะคะ เหลือสิบสองมัดนะคะ เราก็มาถอนตานี้เพิ่มอีก ประมาณยี่สิบมัดนะ มาถอนอีกยี่สิบมัดเนาะก็เป็นกล้าสามสิบกว่ามัดเหลือนะคะ เอฟ ซี ดำเหลือเดี๋ยวก็จะไปหาซ่อมตรงที่ปูกัดนะคะ ดำเสร็จก็จะไปซ่อมนะคะ วันนี้นะพรุ่งนี้ก็ได้หยุดพักผ่อนแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ดีใจมากนะคะดำนาเสร็จแล้วนะคะ เนาะมัน ทำนาประมาณยี่สิบกว่าไร่นะคะ ปีนี้ยี่สิบกว่าไร่นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ก็ลดลงมาสิบกว่าไร่นะ ปีที่แล้ว มีนาของย่าภัยด้วยนะคะ ก็ประมาณสามสิบสี่สิบไร่นะคะ ปีที่แล้วประมาณสี่สิบไร่ได้นะ นะเพราะว่าของย่าภัยก็สิบ เจ็ดสิบแปดไร่นะคะ เนาะแล้วก็นาตัวเองอีกนะข้างบ้านปีนี้ก็เพิ่มเยอะอยู่นะคะ ข้างบ้านนะปีที่แล้วก็ดำเอาแค่สี่ไร่นะคะ แค่ฟากทางบ้านลุงเสือนะ แต่ปีนี้ก็มาเพิ่มอีกนะสองล็อกละเกือบก็เกือบสองไร่นะคะ อ่าตรงหลังห้องน้ำลุงช่างนะคะนะก็ดำเพิ่มไปอีกสองล็อกนะคะ นะก็เป็นน่าจะหกเจ็ดไร่นะคะ ถ้าไม่ไม่ไม่ถึงเจ็ดเนาะประมาณหกนะคิดว่าประมาณหกหกเจ็ดไร่นั่นแหละค่ะเนาะ ประมาณนี้เพราะว่ารถเกี่ยวปีนั้นเขาก็ วัด จี พี เอส เขาก็ว่าเจ็ดไร่นะคะ ตรงข้างบ้านนะคะ รวมหมดนะคะ นั่งรอลุงเสือคราดนานะคะ เดี๋ยวก็จะได้ลงไปดำนานะคะ เสร็จก็จะไปหาเลาะซ่อมนะคะ ตรงที่ปูกินนะคะ ตรงที่ปูกัดกินนะคะ ลุงเสือกำลังคราดโอ้ยหญ้าคะนากับพลึกพี่น้อง ลุงเสือตัดไปแล้วรอบนึงนะคะ ก่อนดำนานะคะ ขึ้นเต็มอีกแล้ว บรรยากาศวันนี้แดดไม่มีนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะ อากาศเย็นสบายนะคะทำงานก็ไม่เหนื่อยนะคะ แดดไม่ร้อนอากาศก็เหนื่อยนะคะ แดดไม่ร้อนอากาศก็เหนื่อยว่าสั้น แดดไม่ร้อนทำงานไม่เหนื่อยนะคะทำงานสบายๆนะคะ ถ้าแดดร้อนเหนื่อยไวนะคะ แล้วก็พักบ่อยนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยเราต้องพักนะคะ จะทำต่อเนื่องไม่ได้นะคะแดดร้อนนะคะ คราดก็นานแตกอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นตะกร้านะคะ มันกว่าดินจะแตกนะ เสร็จแล้ววันนี้เก็บงานแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดือนกว่านะคะ ทำนามาเดือนกว่า ก็คนที่ยังไม่เสร็จก็เยอะนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ยังมีคนดำอยู่เยอะอยู่นะคะ แถวบ้านนะ เพราะว่ามันเพิ่งจะเดือนเก้านะคะ บางคนดำถึงเดือนสิบเลยนะคะ เดือนกันยาเขาก็ยังดำอยู่นะคะ แต่ของเราปกตินะ ภาษาก็เดือน ไม่เกินเดือนสิงหานะคะ ล็อกสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้กล้ายังเหลือเยอะนะ ก็ไม่ได้ไถดำนะ เอฟ ซี เนาะ ปล่อยไว้เนาะ กล้ามันบั้งแล้วนะ ก็เลยไม่ดำนะคะ ขาดเพื่อสิแตกนะคะ ตะกร้านะ ไถยากคราดยากนะคะ ตรงไหนที่มันเหลือเยอะก็ปล่อยไว้นะคะ เดี๋ยวภาษาก็จะไปหากล้าลงมานะ เดี๋ยวให้ลุงเสือคราดเสร็จก่อนนะคะ เมื่อวานก็ดำเที่ยงนะคะ เที่ยงก็เสร็จนะคะ วันนี้ก็จะเสร็จเที่ยงเหมือนเดิมนะคะ นะ เสร็จเที่ยงเราก็จะไปหา ซ่อมนะคะ ที่ปูกัดนะคะ เพราะว่าปูเยอะนะคะ ดูลุงเสือคราดนานะคะ ข้าวที่เราดำก่อนนะคะ มันก็ เริ่มเขียวนะคะ แต่ยังไม่มีปุ๋ยใส่นะคะ ภาษายังไม่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่เลยนะคะ เดี๋ยวรอดำเสร็จนะ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ กล้างามงามนะคะ กล้าข้าวเจ้านะคะ คราดยากนะ เอฟ ซี เนาะกว่าดินจะแตกนะ มันเป็นดินเหนียวนะคะ ตะกร้าตานี่งาม ตานี่ก็งามงาม อันนี้กล้าเข้าดอนะคะ แต่ว่ามันบั้งแล้วเนาะก็เลยไม่ไถดำนะ เอฟ ซี ปล่อยไว้เนาะ ปล่อยไว้แบบนี้เลย ลุงเสือจะเอารถขึ้นทางไหนเนาะ <laughs> นึกว่าจะขึ้น คันหน้าก็รกรก ทางก็บ่ไหวดอกพี่น้อง เมื่อยนะคะ ภาษาทางไม่ไหว เหนื่อยนะคะ เดี๋ยวไปหากล้ามาดำนากันนะคะ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้ภาษาก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยดูคลิปนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องลุงเสือภาษาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ